สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้วันละคำ วันนี้มาถ่ายทำที่ ใกล้กับ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ของจังหวัดปัตตานีครับ พรุ่งนี้น้องว่างไหม พี่จะขอวานหน่อย อืม เอียววานผมไปหน่อย ไม่ใช่ พรุ่งนี้จะขอวานให้ไปซื้อปลาที่แพปลาหน่อย อ๋อ วานนั้นไม่ว่างแต่ผมมันไปได้ แต่นี่คุณพูดเรื่องวานอะไรของคุณน่ะ อ๋อ วานภาษาปากใต้ไม่เหมือนกับวานของปากกลางนะครับ ครับ วันนี้ ก็ขอเสนอคำว่าวาน วาน คำว่า วาน วานเขียนอย่างนี้ครับ วอแหวนสระอา นอหนูสะกด อ่านว่า วาน วาน เป็นภาษากลาง แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้ก็จะออกเสียงเป็นวาน วาน คำว่า วาน วาน แปลว่า ก้น หรือสะโพกครับ ดังในประโยคที่ว่า กางเกงตัวนี้ผมนุ่งไม่ได้ซะแล้ว มันติดว่าน กางเกงตัวนี้ผมนุ่งไม่ได้ซะแล้ว มันติดว่าน หมายความว่า กางเกงตัวนี้ผมนุ่งไม่ได้ซะแล้ว มันติดที่สะโพก หรือใน ประโยคที่ว่า น้องสาวนี้ หวานเย้ยนัก น้องสาวนี้ หวานเย้ยนัก หมายความว่าน้องสาวคนนี้โอ้โห ก้นโตเหลือเกิน ครับคำว่า วาน วาน หมายถึงก้นหรือว่าสะโพก ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ